8 คำพูดที่เราใช้ได้ตลอดชีวิต คำพูดที่1ขอบคุณ เวลาที่ใครทำดีกับเราอย่าลังเลใจ ที่จะบอกคำว่าขอบคุณ เพราะอย่างน้อยก็ทำให้คนที่ทำดีกับเรา เขาได้รู้ว่าเรารับรู้แล้ว คำพูดที่2ขอโทษ คนเราทุกคนเคยทำผิดพลาดด้วยกันทั้งนั้น ไม่แตกต่างกัน ต่างกันตรงที่ บางคนเรียนรู้ที่จะขอโทษทุกครั้งที่ทำผิด แต่บางคนกลับเลือกที่จะปฏิเสธ การยอมรับผิดทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ หากเราเป็นฝ่ายที่ทำผิดจริง จงขอโทษเสมอ คำพูดที่3ไม่เป็นไร คำว่าไม่เป็นไร เป็นทั้งคำพูดที่เราพูดให้กับตัวเอง และพูดให้กับคนอื่น เพราะบางวันที่มันแย่เกินจะรับไหว คำว่าไม่เป็นไร แม้ไม่ได้ช่วยให้ความทุกข์นั้นหายไป แต่อย่างน้อยก็เหมือนเราได้วางความทุกข์นั้นลงมาครึ่งหนึ่ง คำพูดที่4ยินดีด้วยนะ การยินดีกับความสำเร็จของผู้อื่นอย่างจริงใจ จะช่วยให้เราเป็นคนที่มีความสุขกับชีวิตได้ง่าย เพราะเราไม่ต้องรอให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ถึงรู้สึกยินดีได้ แต่คนอื่นประสบความสำเร็จ เราก็รู้สึกยินดีได้เช่นกัน คำพูดที่5พบกันใหม่นะ ไม่มีใครรู้จริงๆหรอกว่า หลังการแยกย้าย เราจะได้กลับมาพบกันอีกจริงๆหรือไม่ แต่คำว่าพบกันใหม่นะ ก็ทำให้เรารู้ว่าเราต่างมีใจที่จะอยากพบกัน คำพูดที่6เก่งมากๆ คนเราทุกวันนี้ชื่นชมกันน้อยจนเกินไป หากเรารู้จักที่จะชื่นชมคนอื่น และมองเห็นข้อดีของคนอื่น เราจะพบว่าโลกใบนี้น่าอยู่ขึ้นกว่าที่เราคิด เชื่อเถอะว่า โลกที่เราดีอยู่คนเดียว มันไม่น่าอยู่หรอก คำพูดที่7คิดถึง ในทุกๆความสัมพันธ์ ไม่ว่ากับพ่อ แม่ ลูก หรือว่าคนรัก ย่อมมีช่วงเวลาที่อยู่ห่างกันบ้าง คำว่าคิดถึง จะเป็นคำพูดที่ทำให้รู้ว่า เราไม่เคยลืมกันในวันเหล่านั้น และคำพูดสุดท้าย คำพูดที่8รัก รู้สึกดีกับใคร รักใคร หากการพูดคำว่ารัก ไม่ได้จะทำให้เราสูญเสียเขาไป ก็จงหมั่นบอกความรู้สึกรัก ที่มีต่อกันเถอะ เชื่อไหมว่าสำหรับบางคน การได้รับฟังคำว่ารักทำให้วันแย่ๆของเขา กลายเป็นวันที่ดีขึ้น เพราะอย่างน้อยในวันที่รู้สึกโดดเดี่ยว เขาจะรู้ว่า เขาไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ และนี่ก็คือ8คำพูดที่เราใช้ได้ตลอดชีวิตนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องครูสาวพารู้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ